ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะ
วันพุธที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลแม่กา โดยผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย พนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่กา ร่วมกันจัดพิธีรดน้ำดำหัว รองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่าน และประธานสภาเทศบาล เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเพณีรดน้ำดำหัว เป็นพิธีต่อเนื่องจากวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพนบนอบต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อย และขอขมาลาโทษที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองตลอดไป ตั้งแต่วันแรกของการเริ่มประเพณีสงกรานต์จนถึงวันสุดท้ายของสงกรานต์ค่ะ
ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีถึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื่นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็